สวัสดีจ้า กลับมาทักทายกันเช่นเคยนะคะ1วันพันเหตุการณ์กับวิถีแม่บ้านอย่างพวกเรา เสร็จงานบ้านเดี๋ยวต้องแวบเข้าครัววันนี้แซบมีเมนูเด็ดมานำเสนอทุกคนอีกเช่นเคย แวบมาเลยจ้า วันนี้แซบมีเมนูเด็ดได้ผักคะน้ามา เพื่อนของสามีให้มาต้นสวยๆอวบๆเลยจ้า วันนี้จัดเมนูราดหน้าไปเลย สามีกับลูกสาวออกไปตามหาเส้นใหญ่มาตำมาได้2แพ็คแบบนี้เลยจ้าเข้ากันมากเลยสำหรับเมนูนี้ราดหน้าเส้นใหญ่รอชมเลยจ้า เริ่มแรกขอหมักเป็นเนื้อสัตว์ที่จะใส่ราดหน้าก่อน วันนี้แสบใช้เป็นหมูและกุ้งนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่แป้งมันตามด้วยซีอิ๊วขาว ไข่1ฟองนะคะ และวิธีการหมักก็สไตล์เหมือนเดิมเลยนะคะ หมักเองชิมเองอร่อยเองนะคะแสบใส่เป็นรสดีน้ำมันหอยน้ำตาลนะคะ นี่คลุกเคล้าส่วนผสมไปแบบนี้เลยนะคะ และพักไว้ 30 นาทีในตู้เย็นนะคะ หลังจากนั้นมาเตรียมในส่วนของคะน้าได้เลยจ้า ถ้าแก่หน่อยก็ปอกสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นหั่นซอยๆๆๆไปแบบนี้เลยจ้า เตรียมความพร้อมในการทำอาหารนะคะ เวลาทำจะได้สะดวกและรวดเร็วนะคะ เตรียมคะน้าเสร็จมาถึงคิวของเส้นใหญ่กันบ้าง แกะออกจากถุงเลยและตัดตามขนาดที่เราต้องการได้เลยจ้าแบบนี้หลังจากนั้นก็คลี่คลี่คลี่ออกแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ใส่ถาดไว้ เส้นใหญ่ที่พ่อบ้านซื้อมาเป็นแบบเส้นสดนะคะ แอบเห็นราคา 3.5 ยูโรนะคะ ทุกคนไม่ใช่ถูกนะคะ2แพ็คก็7ยูโรเลยนะคะ อยากกินก็จัดไปเลยจ้า หลังจากคลี่เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะคลุกเคล้าให้ทั่วแบบนี้เลยจ้า เป็นเทคนิคที่แซบใช้ประจำเลยนะคะ เวลาที่จะทำราดหน้าหรือว่าผัดซีอิ๊วนะคะ มาขั้นตอนนี้ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยจ้านำเส้นที่เราคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วมาผัดลงในกระทะได้เลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ หลังจากที่ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักเทใส่ถาดหรือว่าจานภาชนะที่เตรียมไว้เลยจ้าเกือบหกเลยนะคะเมื่อกี้ ขั้นตอนนี้ขอเตรียมตั้งน้ำแสบจะใช้วิธีการลวกผักคะน้าก่อนนะคะ ไม่ได้ใส่ลงไปในหม้อเลยทีเดียวก็เป็นเทคนิคและวิธีการทำของแสบนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ลวกผักคะน้าให้สุกเลยนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นก็ตักขึ้นมาใส่ภาชนะอีกเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวแสบจะนำไปนอกน้ำเย็นนะคะ ผักของเราจะได้มีสีที่สวยงาม และขั้นตอนนี้มาเตรียมทำน้ำราดหน้ากันได้เลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะจ๊ะ หลังจากนั้นใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะ วันนี้พ่อบ้านบอกขอแสดงฝีมือเองได้เลยจ้าจัดไป และขั้นตอนนี้ขอใส่เป็นเต้าเจี้ยวลงไปสัก2ช้อนนะคะ ทุกคนผัดให้มีกลิ่นหอมอีกเช่นกัน หลังจากนั้นเทน้ำใส่ลงไปเลยจ้าทำน้ำมากน้ำน้อยแล้วแต่ความต้องการเลยนะคะ ตั้งน้ำทิ้งไว้สักแป๊บแสบขอแวบมาทำแป้งมันนะคะ ใส่แป้งมันไปประมาณ4ช้อนและเติมน้ำลงไป ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า หลังจากนั้นแวบไปดูน้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วน้ำหมูที่เราหมักเทใส่ลงไปได้เลยจ้าสำหรับวิธีการทำราดหน้าของแสบก็จะง่ายๆแบบนี้นะคะ ดูแล้วเข้าใจง่ายก็จัดตามได้เลยจ้า มาขั้นตอนนี้น้ำเดือดหมูเริ่มสุกมาเตรียมใส่แป้งมันได้เลยสำหรับแป้งมันเราเทละลายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วคนใส่ลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะความเหนียวหนืดเอาตามใจชอบเลยจ้าแสบเลือกประมาณนี้ ลูกค้า VIP เข้ามาบอกหิวแล้วอยากกินราดหน้าเส้นใหญ่จัดไปเลยจ้าใส่เส้นนิดผักหน่อยตามคำเรียกร้องของลูกค้า ผักคะน้าลวกแล้วน็อกน้ำเย็นสีเขียวน่ากินมากเลยทุกคนมาพ่อบ้านตักเสิร์ฟเพราะว่าลูกค้า VIP มายืนรอแล้วอย่างที่บอกนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ เมนูเด็ดสำหรับครอบครัวแสบนำมาเสนอให้ทุกคนในวันนี้นะคะ ถ้าหากใครเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว อยากทำทานนะคะ แสบขอแนะนำเลยจ้าเป็นวิธีการทำที่ง่าย ๆนะคะสำหรับวิธีการทำราดหน้ากินในต่างแดน แสบขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมนะคะ ถ้าคลิปของแสบดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปทานราดหน้าเส้นใหญ่กันก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดี